อรุณสวัสดิ์ทุกคนด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เช้าวันที่2แล้ว ตอนนี้เขาตื่นตีสี่เท่าไหร่วะเบส ตีสี่ครึ่งนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราเรียกรวม แต่ว่าก่อนที่เขาจะเรียกรวมนั้น เราก็ต้องทำกิจวัตรประจำตัวก่อนนะครับ ล้างหน้าแปรงฟันอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็จะเรียกรวมนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเต็มตัวอะไรก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปสนามยิงปืนนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยที่เราไปเนี่ยคือเหมือนกับว่าเขาจะไปเหมือน set up แล้วก็ไปเตรียมการอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันแบ่งเป็นสองโซนก็คือฝั่งผมจะได้ไปลงไปแก๊สน้ำตาก่อนนะตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงเช้าเขาก็จะพาเราไปสนามยิงปืนกันก่อนนะครับ พี่ไทย
ในขณะที่บางคนกำลังนอนอยู่พวกผมนั้น
ที่เขาห้ามถ่ายนะ ผมก็เลยทำได้แค่นี้ โอเค เมื่อกี้นี้คือบรรยากาศของการกินข้าวในวันที่2นะครับ คือเหมือนกับว่าเขาจะเอาแต่ละเหมือนกับเป็นกองพันมารวมกันนะครับ กองพันของผมเป็นกองพัน33 วันนี้ยังไม่มีอะไรครับ วันนี้ผมยิงปืน เพิ่งจะยิงปืนไป แต่รู้สึกเหมือนตอนบ่ายเห็นเขาบอกว่าจะไปเรียนเรื่องเข็มทิศกันนะฮะ
เอาไงดีวะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีฮะ
เราก็เป็นหัวหน้าหมวดนะฮะ อีกปีนึงแล้ว
เออ
ครัวก็กำลังจะปิดนะฮะ ใครบอกว่ารอดอลำบากฮะ บอกเลยว่า
โคตรลำบากครับ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เราจะลำบากนะฮะ เราจะลำบากแค่วันที่4เท่านั้นเชื่อเรา
ไต้ฝุ่นด้วยครับไต้ฝุ่นด้วย
เฮ้ย เอาแล้ว
เฮ้ยเฮีย
อันนี้เกิดเหตุการณ์นะฮะ พายุหมุนนะฮะ ไปที่จุดล้างจาน เห็นคุณเห็นในทีมนั้นไหม
เฮ้ย
ทีมไหน
ในทีมนั้นนะครับ
ทีมไหนวะ
ยังไง เอาเป็นว่าหลังคาสีฟ้า
อ่า
ขายไอติม ใครบอกรอดอลำบาก
ต้องพกมาสัก5,000นะฮะ
ใช่
ใช่
สัก5,000
ไม่เสียค่าของกินนะ เสียค่าของที่เขาจะให้เราซื้อเนี่ย
คุณรู้ไหมครับ
ครับ
แกงเขียวหวานมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ทำไมอ่ะ
มะเขือ1ไร่ไก่1ตัวครับ
ในหม้อเนี่ยมีแต่
ว่าไงนะ
มะเขือไร่หนึ่งหมูในหม้อเนี่ยมีตัวเดียว
มันจะมีหมู่บ้านอยู่
ตอนนี้เข้าสู่ช่วงวิชาแผนที่และเข็มทิศนะครับ เราจะไปเดินสำรวจแถวนี้กัน ก็บรรยากาศค่อนข้างที่วุ่นวายเพราะว่าเขาจะจัดเรียงแถวนะครับ ใครที่อยู่กับเพื่อนก็พยายามอยู่แถวเดียวกันนะครับ แต่ผมปนมากับใครก็ไม่รู้ อยู่คนเดียวเลย โอ้โห ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน อะไรไอ้ห่าไม่ใช่ ฉันจึงขอแค่เพียง ยังรักเธอ ไปยังตลอดมา รักเธอ เข้าแถวแล้ว ไม่ไปอ่ะหิน ไปดิ
ถ่ายบรรยากาศเลย
จริงไหม ตอนนี้คือวันที่2แล้วนะครับ เขาจะพาเราไปอบรมสักอย่างหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าอบรมอะไรนะ แต่วันที่2ตอนแรก ฟังบรรยาย
ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ได้เพราะอะไรมันเป็นสิทธิ์ของเราสิทธิ์ที่เราจะกระทำไม่กระทำก็ได้ไม่ไปก็ได้จะไปก็ได้ไม่มีใครบังคับแต่หน้าที่ของปวงชนชาวไทยหรือประชาชนชาวไทยนั้นเมื่อถึงอายุจะต้องไป ใช้สิทธิ์เลือกตั้งถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเราจะ มีข้อที่จำกัดอย่างนี้คือ 1. ไม่สามารถถอดถอนรายชื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้
มันชัดมากเลยว่าจอมันละเอียด
2. ในกรณีที่เราเรียนสูง
จออันนี้ยังไม่ละเอียดนะ
เรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก
อันนี้ยังไม่ชัด
อยากกลับไปพัฒนาอยากจะกลับไปเล่นการเมืองท้องถิ่น
อันนี้ลงได้ละเอียด 1080 ป่ะ
มากสุด 4K
หรืออยากจะกลับไปสมัครสสสว
ตัวเนี้ย
ก็ไม่ได้
ทำจะเต็มเร็วแล้วนะ
เพราะอะไรครับ
เยอะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ ตอนนี้ก็สิ้นสุดวันที่2แล้ว แล้วมีข่าวร้ายจะบอกครับ GoPro ผมกำลังแบตจะหมดทั้ง2ก้อน แล้วคือไม่มีที่ชาร์จ GoPro นะครับ ก็ถ้าเกิดไม่มีวันที่3 4 5 ตามมาก็นั่นแหละครับ แบตผมหมดนะครับ
กล้องมือถือไหม
เดี๋ยวก็กล้องมือถือเนาะโอเคก็วันนี้ก็ตอนเช้าเราไปยิงปืนนะครับแล้วก็ตามมาด้วยอะไรวะไปเรียนเข็มทิศตอนบ่ายนะครับแล้วก็มานั่งฟังบรรยายอบรมเกี่ยวกับเขาชนไก่แล้วก็สงครามอะไรของเขาเนี่ยแหละครับตอนประมาณเย็นๆนั่นแหละครับคือเขาตอนแรกเขาบอกผมว่าให้ซื้อเสื้อเมื่อวานแต่พอวันนี้เขาไม่ต้องใช้เสื้อแล้วครับเหมือนหลอกให้ผมใช้ตังค์ไงก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ตอนนี้ค่อนข้างที่จะกี่โมงวะประมาณใกล้4 ทุ่มแล้วนะครับเราก็จะได้นอนกันนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าจะมีคลิปหน้านะครับ <laughs> บ๊ายบายผมนอนแล้ว ปิ้ว ใช่ไหม
ตอนนี้กูไม่ไหวแล้วจริงๆ
ด่าอะไร
บ่นนะ